ครับหน่อย แชะ
เอ้ยนายน่ะ
อืม
มาถ่ายรูปคนอื่นมั่วอย่างนี้ไม่ได้นะ
อะไรนะ
อืม
ทำไมครับ
สิทธิส่วนบุคคลไงรู้จักไหม
ใช่
บุคคลไงอ่ะ
กฎหมายสิทธิส่วนบุคคลน่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
นายมีปัญหาเลยหรือเปล่าล่ะฮะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่มันพูดไม่เข้าใจว่ะ
บอกว่าอย่าถ่ายรูปคนอื่นเนี่ยมีปัญหาเลยฮะเองอะ
อาจจะ ช่วยได้ครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
ยังมาทำเสียงกวนตีนอีกเหรอ
ไอ้นักเลงสองคนนี้มันหาเรื่อง
พวกเราไม่ใช่นักเลงเว้ยนายอะนักเลง
สรุปไม่ใช่ครับ
นายมาถ่ายรูปคนอื่นมั่วซั่วโดยไม่ขออนุญาต
ใจเย็นใจเย็น
มันถูก
เพื่อน
มัน
ต้องเหรอ
เขาจะอุ้ย
เอาอุ้ย
เองทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นพวก
หรือพี่ชายฉันเอชเอชเอช
เอ้ ยมีเรื่องกันแล้วเหรอ เอาแบ่งฝั่งเลยกำลังมัน
ใจเย็นครับไม่มีตังค์เข้าโรงพยาบาล
แม่งโคโลผิดเพี้ยนโลเพเลย
แต่ว่าพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
เสื้อฟ้านายชื่ออะไรเสื้อฟ้า
ฉันไม่บอกมีปัญหาป่ะ ก็แต่นายนะมาถ่ายรูปเพื่อนฉันเนี่ยมันไม่ได้นะ
เสื้อ
สิทธิส่วน
เอาแต่
ฟ้าอะไร
บุคคลนะ
เสื้อฟ้าอะไรสกอตเสื้ออะไรชื่ออะไร
ผมถ่ายตัวเองครับ ผมถ่ายตัวเองอ่ะ
ฮะ
เสื้อฟ้าอะไร
ผมถ่ายตัวเองครับผมไม่ได้ถ่ายคนอื่นสักหน่อย
เอ้ยคุณ
ครับไม่ แชะ
เพื่อนผมใจเย็นใจเย็นคุยกันได้เสื้อฟ้านายชื่ออะไรเราไม่รู้ชื่อนายเลย
คุยกันได้เหรอ มันดูเหมือนไม่คุยกันได้นะ เราอะ
เดี๋ยวผมสั่งสอนให้เดี๋ยวผมสั่งสอนให้
จงใจถ่ายก็บอกให้ไปถ่ายตรงเงิน
เดี๋ยวผมสั่งสอนให้ผมสั่งสอนให้
เอา เอาถอดเสื้อไงวะเพื่อน
คือมาทำแบบเมื่อกี้เขาเรียกว่ากวนตีน
เราจะเอา
แล้วนายชื่ออะไรเสื้อฟ้า
หรือนายอยากมีปัญหาอะฮะฉันบอกว่าไม่ได้คือไม่ได้เข้าใจไหม
ปัญหาอะไรครับไม่อยากมีปัญหาครับ
เสื้อฟ้านายชื่ออะไรเสื้อฟ้าเอ้าเป็นเพื่อนกันแต่เรายังไม่รู้ชื่อเลย
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อวินเนอร์เฟอร์กี้ครับ
ทำตัวให้มันเลื้อนให้มากนะ
อ๋อวินเนอร์เซอร์กี้เรียกวินอย่างเดียวได้เปล่า
ได้ครับ
ไอวิน
เรา ว่าไงครับ
เห็นผมฟ้าป่ะวินไอ้ที่นี่มันจะกระทืบกูอยู่เว้ย เดี๋ยวมึงช่วยกูด้วย
คดีคนไม่เป็นครับ
ไอ้นายรู้ผมฟ้าเว้ย
แล้ว แล้วพี่ชายทำอะไรครับเนี่ย
เราก็บอกได้นะ
ขี่มั้ง ทำงานอยู่นี่ไงไม่เห็นหรือไงฮะ
ไม่เห็นครับ
อยู่ที่เหมืองก็ต้องทำงานเหมืองดิ
เห็นนั่งกดไม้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 พูดคุยกับผม
โอ้
มากดไมค์อะไรล่ะ
เอาแล้ว
พี่เออหวานลืมขอโทษครับ เอ้ยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ
เอ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นกันหน่อยใจเย็นกันหน่อยครับ
อุ้ยผมต้องการแว่นครับ
2 2 2 1มันไม่เอา
เอาช่วยด้วยเพื่อนเออ เอ้ยเอ้ย
มาหยงอะไรหนุ่มผิดกฎนะรู้เปล่า
อ๋อ เอส
เจอกันไว้แชทหนึ่งนะครับ
เจอกันครับเจอกันครับผม วัยรุ่น Boxing
เจอกันไว้แชทหนึ่งนะครับ
เจนเจนครับเจน
เจอกันไว้แชทหนึ่งนะโอเคนะ
อะไร
เจอกันไว้แชทหนึ่งนะโอเคปะ
ลาก่อยนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
เจอกันไว้แชทหนึ่งนะโอเคปะ
อ่า QG ไปแล้ว
เจอกันไว้แชทหนึ่งนะ พี่เดี๋ยวเรียกพี่ตัวเลยพี่เรียกพี่ตัวเลยพี่เรียกพี่ตัวเลยพี่แชทหนึ่งเลย
เขาไม่อยู่เดาได้เลย
อืมแล้วคนนี้อ่ะคนนี้
ไว้ชั้นหนึ่งพี่
เหมือนกัน
ทำด้วยหรือเปล่า
ผมแม่งไม่ไหวกับพวกเรือนนี้แล้วว่ะไว้ชั้นหนึ่งเลย
ครับ
กฎหมาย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 
คนนี้ทำด้วยหรือเปล่า
ฮะ มาหยงอะไรหนุ่มผิดกฎนะรู้เปล่า
ใส่บ็อกเซอร์แล้ว
อ่ากางเกงในบ็อกเซอร์ว้าจัดมากเลยเออ
หยงนักเหรอฮะมึงอะเลื้อนหนาทำตัวเลื้อนเหรอ
ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆ
โอ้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 
เลื้อนเหรอ
ใจเย็นก่อน
ก็โทษทีครับมันเป็น character
character ว้าว นึกว่านมจืดนะ
ใจเย็นๆนะครับ